สวัสดีครับคุณผู้ชม และผู้ฟังที่รักทุกท่าน นี่คือรายการเปิดตำนานกลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวครูบาอาจารย์ตำนานเล่าขานผู้ทรงอภิญญาครับ การเรียนคาถาวิชาอาคมศาสตร์ต่างๆในยุคโบราณ มีให้สืบค้นแสวงหาไม่มีจุดสิ้นสุดเพราะคนสมัยก่อนท่านมักช่างสังเกตหยิบเอาโน่นนำเอานี่มาผสมผสานหลอมรวมกันจนกลายมาเป็นเคล็ดวิชาต่างๆเปิดตำนานวันนี้ ผมจะกล่าวถึงครูบาอาจารย์หนึ่งในเกจิชื่อดังที่ชาวบ้านกรุงเก่าเมืองอยุธยาให้ความเลื่อมใส ท่านก็คือ หลวงพ่อมีเขมธรรมโม จะได้หยิบยกเรื่องราวของท่านพอสังเขปและจะได้คัดเอาบทตอนสนุกๆที่หลวงพ่อท่านได้เคยเมตตาเล่าไว้ตอนสมัยที่ท่าน มีประสบการณ์ไปเรียนวิชาคาถาหัวใจลิงลมเรื่องราวจะเป็นเช่นไร ไปฟังกันเลยครับ หลวงพ่อมีเขมธรรมโมจริงๆแล้วถ้าเรียกชื่อเต็มๆจะเรียกว่าหลวงปู่บุญมีก็ได้นะครับ นี่คือชื่อตั้งแต่ตอนท่านเกิดแต่เนื่องด้วยการกร่อนคำจากการจดบันทึกใบสุทธิในยุคสมัยก่อน เขียนไปเขียนมาตกคำว่าบุญเหลือเพียงแค่มีคำเดียว ลูกศิษย์ลูกหาก็เลยเรียกหลวงพ่อมีมาโดยตลอด ท่านเกิดในตระกูลธนสน มีพี่น้องร่วมครรภ์มารดา5 คน ตอนเด็กๆนั้นหลวงพ่อท่านช่างอ่อนแอขี้โรคเป็นอย่างมากครับเจ็บออดออดแอดแอดเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วยแถมท่านยังบอกว่าตัวท่านน่ะแต่ก่อนไม่ใช่เด็กปกติเลยเป็นเด็กที่ค่อนข้างปัญญาทึบสมองช้า ตาลอยๆเสื่องซึมไม่สดใส จนคนแถวบ้านเขานินทาว่า เด็กบ้านนี้สงสัยมีลูกเป็นเอ๋อปัญญาอ่อนกระมัง เพื่อนฝูงก็ตั้งท่ารังเกียจเดียดฉันไม่ยอมเล่นด้วย เห็นท่านก็เบ้ปากใส่เดินหนี แต่สิ่งเหล่านั้นหาทำให้หลวงพ่อท่านรู้สึกเป็นปมได้ไหม แม้กายไม่พร้อมปัญญาจะทึบแต่จิตใจของเด็กชายบุญมีกลับสว่างใสประดุจแก้วคุณสมบัติที่ผิดแปลกไปจากเด็กธรรมดาบางอย่างที่ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นในเวลาต่อมาก็คือ เด็กชายบุญมีเนี่ยถ้าอยู่ในหมู่บ้านอยู่ข้างนอกจะเป็นเด็กปัญญาทึบเสื่องซึมแต่ถ้าเขานั้นได้เหยียบย่างเข้าไปในบริเวณวัดเมื่อไหร่นะคุณเอ๋ยเหมือนกับแปลงร่างได้เสียอย่างนั้นครับ คือเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย สีหน้ากิริยาท่าทางจะเปี่ยมล้นไปด้วยความลิงโลดยิ้มแย้มแจ่มใสการพูดการจามีหลักมีการ เหมือนเรียนมาแล้ว10 ปี 20 ปีใครถามอะไรตอบได้หมด แต่พลันที่เมื่อพ่อแม่จะพากลับบ้านเมื่อใดเขาจะชักตาตั้งตาเหลือกน้ำตาไหลนองพรากพรากอยู่นาน อาการช่างหนักเหมือนลงแดง และจะกลับกลายมาเป็นเด็กเสื่องซึมเหมือนเดิม จนกว่าจะถึงเวลา ได้กลับมาวัดครั้งใหม่เรื่องนี้เป็นที่แปลกใจของทั้งพระและฆราวาสบริเวณแถวแถวอำเภอเสนานี้เป็นยิ่งนัก จนคนเขาเริ่มไปลือกันว่าหรือชะรอยเด็กชายบุญมีชะตาจะเกิดมาเพื่ออยู่วัดกันนี่จากการตั้งแง่ในตอนแรก เริ่มแปรเปลี่ยนกลายมาเป็นความเป็นห่วงเป็นใยและเอ็นดูในที่สุดต่างสนับสนุนให้ท่านมาอยู่วัด และเมื่อพี่ชายคนโตอายุครบบวชหลวงพ่อมีในวัยเพียง12 ปี ได้ติดตามพี่ชายมาอยู่ที่วัดมารวิชัยด้วย การบวชของโยมพี่ในครั้งนั้นคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของหลวงพ่อเลยครับ เพราะเท่ากับว่าท่านต้องมานอนอาศัยอยู่วัดนี้กับหลวงพี่เป็นเวลายาวนาน และความอัศจรรย์ก็ได้บังเกิดขึ้น จากเด็กที่เขาว่าสมองไม่ค่อยสมประกอบเพียงแค่ได้มาอาศัยอยู่ในเขตวัดเป็นเวลานาน เหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง ที่คอยชุบล้างร่างกายรักษาตัวท่านได้อาการขี้โรคหายไปปัญญาที่ทึบไม่เต็มเต็งหายไป หายแบบชนิดที่เรียกว่าหมดสิ้นไม่เหลือหลอเลย การพูดการเจรจาดีเลิศใครได้คุยด้วยก็รักใคร แม้จะออกไปนอกวัด ก็ไม่มีอาการเก่ากำเริบอีกเลย และในช่วงนี้เองที่หลวงพ่อมีท่านได้เริ่มสัมผัสกับสายวิชาการเร้นลับโบราณต่างๆ วิชาแรกที่ท่านรู้จักก็คือการเล่นแร่แปรธาตุครับ เนื่องจากว่า ท่านมีน้าชายที่บวชอยู่อีกจังหวัด และท่านยังเป็นหนึ่งในเกจิชื่อดังเมืองปทุมด้วย ท่านผู้นี้ก็คือหลวงพ่อเขียนวัดบ้านพร้าวนี่เอง หลวงพ่อมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนหลวงนักเขียนตั้งแต่สมัยยังไม่บวช ได้ไปเห็นกรรมวิธีการทดลองคาถาอาคมเล่นแร่แปรธาตุ ได้คอยช่วยหยิบดุ้นฟืนสุมไฟเข้าเตา ภาพที่ได้บังเกิดประจักษ์แก่สายตาท่าน เห็นตะกั่วแดงเป็นลูกๆแปรเปลี่ยนสภาพเป็นธาตุชนิดต่างๆได้ เปลี่ยนเป็นเงินบ้างเป็นทองคำบ้าง แล้วก็กลับมาเป็นตะกั่วเหมือนเดิม ก่อนกลายเป็นดินแล้วก็เสื่อมสลายไป เสมือนการเข้าถึงสัจธรรมทางอ้อมที่ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ยั่งยืน ทำให้หลวงพ่อมี รู้สึกประทับใจในอำนาจอภิญญาจิตของหลวงนักเขียนเป็นยิ่งนัก ว่าจะขอบรรพชาและติดตามมาเรียนด้วยเลยแต่หลวงน้าบอกว่า ให้เอ็งโตก่อนนะ ถ้าบวชแล้วถึงจะสอนให้ จึงเสมือนเป็นคำประกาศสิทธิ์คำมั่นสัญญา ว่าหลวงพ่อมีโตขึ้นแล้วจะต้องบวชเรียน ชีวิตท่านก็เข้าสู่เส้นทางสมณะสมใจ ในวัย 21 ปี ตรงกับปี 2475 ครับ โดยในบทนี้ผมจะขอเล่าชีวิตแค่ในช่วงวัยหนุ่มของท่านนะครับ เราทราบกันดีว่าต่อมาหลวงพ่อมีจะบรรลุธรรมเข้าถึงมรรคผลได้สำเร็จ แต่ก็เป็นธรรมดาสำหรับพระหนุ่มในพรรษาแรกๆที่เขาว่า ไฟยังแรงอยู่มากอยากรู้อยากเห็นชอบทดลองวิชาการต่างๆซึ่งหลวงพ่อท่านก็ได้เคยเมตตาเล่าให้ฟังอย่างมิได้ปิดบัง เมื่อตอนที่อาตมาบวชใหม่ๆนะ อะไรก็น่าสนใจไปเสียหมดโดยเฉพาะพวกวิชาอาคมพวกผู้ชายสนใจกันมากพอตกหัวค่ำพระเณรหนุ่มๆต่างก็สุมหัวกันจับกลุ่มล้อมวงท่องคาถากันทั้งคืน ฉันก็ว่าเห็นแกต้องเรียนไว้บ้างแหละนะเพราะต่อไปจะหาไม่มีแล้ว ครูบาอาจารย์เดี๋ยวท่านตายหมดจะไม่มีใครอยู่ให้สืบทอด หลวงพ่อมี ท่านไปศึกษาวิชาอาคมจากพระอาจารย์ต่างๆมากมาย องค์สำคัญที่เรารู้จักกันดีก็คือหลวงพ่อเขียนหลวงพ่อปานวัดบางนมโค และหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก แต่มีพระอาจารย์ที่ไม่ค่อยได้กล่าวถึงอยู่ท่านหนึ่งครับ ท่านผู้นี้ชื่อว่า พระอาจารย์สำลี หลวงพ่อมีท่านได้เคยเล่าว่า เคยได้ไปเรียนกับท่านผู้นี้แล้วจดจำไม่เคยลืมเพราะหลวงพ่อท่านนี้ได้สอนวิชาปลุกคาถาหัวใจลิงลมให้แก่พวกท่าน วันหนึ่งณกุฏิของหลวงพ่อสำลีเหล่าบรรดาพระหนุ่มๆรวมถึงหลวงพ่อมีด้วย ต่างได้ขึ้นมารอกันเพื่อจะดูวิชาที่จะได้เห็นต่อไปนี้ นั่นคือ วิชาปลุกคาถาหัวใจลิงลมครับ ก่อนที่หลวงพ่อสำลีท่านจะเริ่มทำ ก็ได้บอกแก่เหล่าผู้มาศึกษาทั้งหมดว่า ท่านทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ ถ้าผมมือสั่นตัวสั่น ก็ช่วยจับผมไว้ด้วยล่ะ คือเวลาปลุกหัวใจลิงลมนั้นผู้ปลุกมักจะอยู่กันไม่เป็นสุขครับ จะมีการกระโดดโลดเต้นจับโน่นเกาะนี่คล้ายกับเป็นลิงจริงๆ หากไม่ช่วยกันจับไว้ ท่านอาจจะกระโดดออกจากหน้าต่างแล้วบาดเจ็บได้ กรรมวิธีก็เริ่มขึ้น หลวงพ่อสำลีท่านเริ่มพนมมือท่องพระคาถา วิวังกังหะวิวังกังหะวิวังกังหะนะมะพะทะจะพะกะสะนะโมพุทธายะยุวาภะวามะอะอุอะสังวิสุโลปุสะภุพะโสทายะคงคงอะ ท่านก็เป่าลมไปรอบๆกาย จนเหล่าผู้ที่มาดูเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในกายท่าน มือเริ่มสั่นพับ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 ท่านเริ่มหายใจแรงฮึดฮัดฮึดฮัด เข่าเริ่มตีกระแทกพื้นกระดานปักปักปัก ตัวเริ่มโยกเอ็นสั่นคลอนไหวไปมา บรรดาผู้มาเรียนและหลวงพ่อมีต่างก็เตรียมพร้อมรับมือ ท่านมีอาการแบบนั้นอยู่หลายนาทีจนจะเหมือนว่าหลวงพ่อสำลีท่านปลุกลิงลมขึ้นได้สำเร็จแล้ว ทันใดนั้น ฤทธิเดชของพญาวานรก็เริ่มสำแดง ท่านลุกพรวดขึ้นจากผ้าปู กระโดดเหยงเหยงไปมา กระโดดไปตรงโน้นกระโจนไปตรงนี้พยายามจะเข้าไปจับตัวแต่แรงท่านเยอะมากจับยังไงก็จับไม่อยู่ครับโดนท่านสะบัดอย่างแรงจนล้มหน้าขมำไปตามกัน เผลอแวบเดียว ท่านกระโจนขึ้นไปบนเก้าอี้กระโดดลงไปที่โต๊ะ กิริยาอาการปราดเปรียวแบบนี้ยังกับลิงก็มิปาน เช่นเดียวกันกับหลวงพ่อมี ที่ไม่เคยได้พบได้เห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต หลวงพ่อสำลีท่านวนไปรอบๆอีกนิดเดียวจะถึงขอบหน้าต่างอยู่แล้ว เหล่าคณะผู้ติดตามก็รีบเข้าไปยื้อยุดฉุดกระชาก แรงของคนหนุ่มนับสิบยังเอาพระอาจารย์รูปเดียวแทบไม่อยู่ ท่านจะกระโจนลงหน้าต่างอยู่แล้ว พระที่เป็นสหายของหลวงพ่อสำลีท่านรู้วิธีแก้ โดยท่านตะคอกใส่หูแล้วตบไปที่หลังหลวงพ่อสำลีอย่างแรงทำอยู่หลายครั้งจนเหมือนอาการเริ่มสงบและหายไปทุกคนก็ต่างโล่งอก ส่วนหลวงพ่อสำลีเมื่อท่านคลายแล้วกินน้ำกินท่าได้สักพักท่านก็ยิ้มออกมาอย่างอารมณ์ดี เป็นไงพวกท่านได้เห็นแล้วใช่ไหมเมื่อตะกี้ ผมใช้ใจของลิงให้พวกท่านดู พอใจมันเป็นลิงจิตมันก็เลยเหมือนลิงมันก็คุมไม่ค่อยอยู่แบบนี้แหละ จิตลิงมันคุมยากหนาเดี๋ยวแสเดี๋ยวสาย จงจำไว้ให้ดี จะได้เข้าใจ ที่แท้แล้วจุดมุ่งหมายของหลวงพ่อสำลีในครั้งนั้น มิใช่จะเพียงแต่ปลุกลิงลมเพื่อจะแสดงอำนาจฤทธิ์แห่งวิชาคงกระพันเพียงอย่างเดียวแต่ท่านได้แอบแทรกคำสอนให้ผู้มาเรียนได้เข้าถึงด้วยว่า จิตนั้นเมื่อมันเป็นลิงมันเป็นยังไง พอมันเป็นแล้วควบคุมได้ยากแค่ไหนเสมือนใจของมนุษย์นี่แหละ ที่มันเหมือนลิง วันวันหนึ่งลองมาคิดดูแล้ว เราอยู่กับปัจจุบันขณะแค่ไหนกันเดี๋ยวกระโดดไปเกาะเรื่องโน้น เดี๋ยวกระโจนไปคิดเรื่องนี้เดี๋ยวกังวลเรื่องอนาคตเดี๋ยวก็ห่วงหาอะไรกับอดีต ก็ไม่ต่างจากลิงที่มันควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่หากรู้เท่าทันมีคนไปสะกิดตบหลังแรงๆเสียหน่อย พอรู้สึกตัวได้ก็คลายเสีย และนี่คือสิ่งที่หลวงพ่อมีท่านได้รับแง่คิดดีๆมาใช้และฝึกปฏิบัติส่งเสริมความก้าวหน้าของท่าน ในอีกหลายๆปีต่อมา เรื่องราวเปิดตำนานก็จบลงที่ตรงนี้ซึ่งในโอกาสหน้าจะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังในโอกาส ต่อไปครับ
ชมคลิปจาก Double Colour แล้ว ถ้าชอบ อย่าลืมติดตามเรา กด Subscribe แล้วอย่าลืมคลิกรูปกระดิ่งให้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ เพื่อคุณจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือน และการอัปเดตใหม่ๆจากเรา ขอบคุณมากครับ